XIAMEN XIAMEN ค่ะ สวยค่ะ พ่อใหญ่ริชาร์ดเกียร์ <laughs> ปล่อยให้หลงทางก่อน สวยอยู่นะคะทุกท่าน งาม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  โอเคค่ะ ได้ใช้เงินหยวนค่ะพี่น้อง ใช้เงินหยวนค่ะ <laughs> ซื้อ ซื้อโคลา
多拎点回来，拎拎那一拎那几个几个。像我们天天去拎这么大一袋回来，他高兴死了。
จะลองกินดูค่ะพี่น้อง ลองกินดูก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวของจีนค่ะ พี่ดัชตากินคนเดียวเด้อ <laughs>
Daar lang eten.
ของไทยเราไหมเนี่ย เออ จะลองกินดู กินคนเดียวค่ะ คุณชายไม่กินค่ะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำพริกพริกเผาอะพริกไอ้นั่นนะคะ พริกเจียวกระเทียมอะ จะลองดู กระเทียม จะลองดู
爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。 Cream and cheese。
อร่อยมากเลยอ่ะ
我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。Cream and cheese。
ไม่หวานมาก ชาไข่มุก ชาไข่มุกนมค่ะ
我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。
พาเที่ยวจีนนะคะทุกท่าน พาเที่ยวจีนอ่ามาที่เช้าไม่เจอที่เช้าไม่เจอนะคะเที่ยวค่ะ เดินเที่ยวค่ะ Water and cola
Ja. Vanmorgen, hè? Vanavond.
โอ้
Vanmorgen. En vanavond.
พอหน้าคนเดี๋ยวจะกินหูฉลามดีไหมเนี่ย เดี๋ยวกิน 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 ขายอะไรเนาะมาไชน่าไชน่าค่ะ ไม่กล้ากินคืออะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวไปเดินกัน ไปเดินในตลาดก่อน จะได้อร่อยอร่อย ถูกใจ มีเหมือนไทยเราไหมเนี่ย มีอะไรไข่อะไรเนี่ย แพนเค้กเหรอ
Stevige
เออ คืออะไรเนี่ย หมูปิ้งเหรอ
Daar.
ฮะ
Lukt het filmen?
ยาก เดี๋ยวซื้อลูกบ๊วยไปกินเดี๋ยวเดี๋ยวบ๊วยมีบ๊วยด้วยค่ะทุกท่าน
We hoeven niet te wassen. Nu vanavond.
นี่แหละค่ะทุกท่านตลาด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 
Kom één dag later bij Boem.
เดิน เคบับไงป้ายูเอทเคบับ
Ik, ik, ik hoef niet.
พวกนี้
Ik heb kanompang. Dat moet op.
จะพาคุณชายมาโคลาลาเตอร์โอเคนะคะทุกท่านเดี๋ยวมาดูมาดู ตาตลาดมาดูตลาด ตีนไก่ ตีนหมู อืม เรามาเดินดูตลาดกันด้วยค่ะพี่น้อง ค่ะมาเบิ่งตลาดเมืองจีน <laughs> โอ้ยเนาะเป็นตาย้านแท้หมดจ้ะ กระเทียมก็มีค่ะ กระเทียมคือต้นใหญ่แท้ ผลไม้ค่ะ ลูกใหญ่มากสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก เชอรี่อะ
Ja.
อันนี้เชอรี่ค่ะพี่น้อง ลูกใหญ่มากลูกใหญ่มาก
Kijk, meer, meer leuk.
ก็มีค่ะพี่น้อง
Daar.
แตงอันนี้
Peperkaas.
นี่นี่พริกนี่นี่
Aubergine, paprika's.
พริกอันนี้บ่เผ็ดปานใด อันนี้พริกเผ็ดค่ะ โตมาโตปะ
Ja. Ja, raar is te groot, dat is de enige.
เนี่ยกุ้งเขาใสดีว่ะ กุ้งใสดีอ่ะนี่พุทราพุทราจีนค่ะ อันนี้สมุนไพรหอมอยู่นะ นี่กุ้งนี่กุ้งใสมากเลยอยากได้กุ้งอ่ะ กลับโรงแรมแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ท้าทายเครื่องบินค่ะพี่น้องเฮ้ยขอบอก <laughs> เครื่องบินมันบินตาม มันบินตามไปกินมาแล้วเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวโอ้ยกินใส่กับแสบคือเมืองไทยเฮาอะค่ะพี่น้องเอ้ย คนขายก็หลาย อันนี้นะคะ โฮเทลค่ะ ได้เวลาเที่ยวแล้วค่ะทุกท่านไปหากินก่อน <laughs> ไปหากินก่อนไปหากินก่อน